สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เราอยู่ในเมืองลำปางนะคะ อยู่ในเมืองลำปาง เมื่อคืน เมื่อคืนขึ้นรถทัวร์สมบัติทัวร์มาจากกรุงเทพ รถทัวร์ออกสามทุ่มนะคะ มาถึงลำปางก็ ตีห้าประมาณตีห้ากว่าๆ แล้วก็นั่งสองแถวมาขึ้นรถตู้ รถตู้วิน นั่งสองแถวมาวินรถตู้แม่เมาะ อันนี้เป็นรถตู้แม่เมาะนะคะ ไปแม่เมาะ ตอนนี้ยังอยู่ในตัวเมืองลำปางอยู่นะคะ โอ้รถติด <laughs> ลำปางรถติด ลำปางรถติด ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าๆนะคะ แล้วรถตู้ออกแปดโมงสิบ รถติดค่ะรถติด <laughs> เฮ้ยมีไฟแวบๆตรงปักตรงนู้นด้วย มีไฟแวบๆตรงนู้นด้วย แล้วเราจะไปแม่เมาะกันนะคะ รถตู้คันนี้จะไปแม่เมาะนะคะ เมื่อเช้าบอกพ่อกับแม่แล้วว่ามาถึงแล้ว แต่บอกแต่เมื่อวานแล้ว <laughs> บอกแต่เมื่อวานแล้วว่ามาถึงว่า ขึ้นรถ ขึ้นรถมาเรียบร้อย มาถึงก็ บอกเขาเขาก็ดีใจว่ากลับมาแล้ว <laughs> รถติดรถติด มันมีไฟแวบๆอยู่ทางนู้น ฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็นโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลศูนย์ลำปางอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ